สวัสดีค่ะ เขาว่ากันว่า map Brookhaven เนี่ย ถ้าหากเราแต่งตัวธรรมดาไป จะโดนด่าว่าสายฟรีจะโดนด่าว่าจน จริงไหม โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าใน map Brookhaven เนี่ย ถ้าหากเราแต่งตัวแบบนี้ไปเป็นสายฟรี เพื่อไปแต่งตัวเป็นสาวสวย เราจะโดนด่าว่าจนไหม กากไหม ไก่ไหม โอเคปะไปกันเลย โอเคค่ะ เข้าเกมมาแล้ว โชคดีที่เราอยู่ใน map คนไทยพอดีเลย นี่ map คนไทยคุยอะไรกันเยอะแยะ โอเคปะเรามาเปลี่ยนเป็นตัวเบคอนกันดีกว่า ปึ้งอุ๊ยเขาไม่ได้เรียกว่าเบคอนนี่หว่าว่าเราเข้าเกมมาแล้ว เราต้องแต่งตัวเป็นสาวสวย แต่งตัวเป็นสาวสวย แต่งตัวแต่งตัว หูกระต่ายผม ผมนี้ <laughs> โอเค โอเค มันดูแปลกๆนะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเลือกทรงผมใหม่ดีกว่า มันดูแปลกๆดิ เสร็จแล้ว น่ารักไหมทุกคน นี่ อ้าว นี่ใคร <laughs> ตาดูดูดู หน้ากับปากกับตา โอเคค่ะ เอาอะไร อยู่ดีก็มาทำหน้าแบบนี้ มาค่ะทุกคน เราจะมาลองดูว่าถ้าหากเราใช้ตัวละครน่ารักแบบนี้เนี่ย อ้าว เข้ามาก็เจอเลย แต่งชุดฟรีแน่ๆ ก็ใช่ไง เออ ก็ใช่อ่ะ เจอแล้วทุกคน <laughs> เจอแล้วทุกคน พวกจนไม่มีตังค์แน่ๆ <laughs> เอ้ย มันจะมีจริงเหรอ คนแบบนี้เนี่ย ไม่คิดว่าจะโดน สงสัย โอ้ สงสัยเข้าแมปคนไทยมาก็เจอเลย นี่ไง ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อ พวกจนไม่มีตังค์ แล้วไง ลาอูน <laughs> ก็ว่าเราเป็นลาอูนนะ <laughs> ผู้ชายแน่ๆ อ่ะอ่ะหัวเราะ <laughs> โอ้ พิมพ์หัวเราะอีกไม่ได้ แล้วทำไมอ่ะ เออ คนเยอะแยะ ทำไมมาเจาะจงแต่เราอ่ะ อะไร แต่งตัวดูจนมาก นายอ่ะ รวยตายแหละ ทุกคนมีจริงๆ พวกที่ชอบบูลลี่สายฟรีอย่างเรา ไหน คนรวยอ่ะ ขอกดดูหน่อย นี่ไม่ใช่หลักเรา อ๋อ จะบอกว่านี่ไม่ใช่ ไอดีหลักเรา ไหน โอ้ย เบคอนเยยตัวนูบตัวนูบเว้ยวายวายว่าแต่คนอื่นจริงมีแสนโลบัก ดูทุกคนมีสาวๆเดินมาดูด้วย มา เราส่องดูสาวๆกันว่าเขาจะสายฟรีไง ดูไงต่อคืออะไรดูไง <laughs> โอ้ย ไหนน้องคนนี้ คนไม่มีหน้าไหนดูหน่อยสิอุ้ยไม่ใช่ผู้ชายคนนี้อะเอ้าไม่ขึ้น เดี๋ยวโดนอะไร เดี๋ยวโดนแบนแน่ฮะ แบนเรื่องอะไรอะพอมีคนคุยกัน ไม่แคร์จ้าแหมไม่แคร์จ้า พอมีแบบคนคุยกันนี่ คนเริ่มมาเยอะแล้วทุกคน ขอกดดูน้องคนนี้หน่อยน่ารัก ปึ้ง อ่ะคนนี้ล่ะ ปึ้ง เขย่าขวดปากคา ฝันกลางวันและเจอแต่คนฝันกลางวัน นายอ่ะต้องการอะไร เออ ในนี้มีแต่ลาอูน <laughs> ฮ่า เริ่มแล้ว เริ่มแล้วคนนี้สงสัยเขาสร้างตัวมาปั่นแน่นอนอ่ะ คนนี้เนี่ย ไม่ต้องการใครหรอกมีแต่ผู้ชาย <laughs> โอเค ไม่ต้องการหรอกมีแต่ผู้ชาย ลาอูน เหมือนหล่อเลือกได้อ่ะ <laughs> ลาก่อนได้บอฮะ <laughs> โอ้ยขำสงสารและเริ่มสงสารน้องคนนี้แล้วทุกคน มีแต่ฟองนม เอ้าอะไรเขาพูดอะไรฟองนม ในน้องแอดมินสร้างบ้านหรูให้ดูดิ อยากเห็นอยากเห็น อ๋อ ทำไมไม่ใส่โกโก้เนาะเฮ้ย เข้ามาก็เจอเลย หาง่ายนะเนี่ย แมปแบบนี้เนี่ย มีตาปะ เออ มีตาปะ เขาใส่อยู่โกโก้เนาะอ่ะ ไหนดูด้วยหน่อยสิ ทั้งสองคนเลย ดูดีๆเนอะ ใช่ ดูดีๆ น่าจะบ้านจนกางเกงขาด ทรงนี้ตาบอด โอเคพอแล้ว โอเคค่ะทุกคนก็มีคนแบบนี้ในเซิร์ฟนะ มีหน้า มี toxic มีดราม่ากัน อะไรอีก หัวโตโตแบบนี้ คนน่าจะชอบดู อ๋อ เนี่ย คนนี้เนี่ย เขาเติมพรีเมียมด้วยอ่ะ ด่าเขาว่าจนไม่ได้นะ เออ เป็นไง โดนด่า โดนรุมด่าแล้ว ว่าคนอื่นไปเรื่อย โอเคค่ะ ก็มีคนแบบนี้อยู่ใน map ด้วย แล้วก็มีคนแบบนี้เยอะที่มา toxic เรื่องการแต่งตัวใน map นี้ มันความจริงมันไม่สมควรนะคะที่เขาจะแต่งตัวยังไง เพราะว่า map นี้เนี่ยเป็น map สมมุติขึ้นมา เออ จะไปว่าเขาไม่ได้ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe พี่ด้วยนะ จะจัดการยังไงกับ อ้าว หาย ไปด่าคนอื่นแล้วก็หาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย ไม่หายนี่หว่า เขามาตรงนี้รถกระดาษ โอเค ไปแล้ว